คุณผู้ฟังครับเคยนึกถึงเรื่องของโรงเรียนที่เราเคยเรียนจบกันมาแล้วบ้างไหมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะที่เวลาเราทำงานตอนนี้แล้วเนี่ยถ้ายึกนึกย้อนกลับไปช่วงสมัยเวลาเรียนเนี่ยโอ้โหมันเป็นช่วงเวลาที่สบายมากนะเคยได้ยินใช่ไหมเขาบอกว่าไอ้เรื่องการทำงานเนี่ยเป็นชีวิตจริงของจริงแต่ว่าเรื่องเวลาเรียน
หลายคนคงคุ้นเคยกับน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแบบนี้ผ่านทางคลื่นวิทยุมาแล้ว ใช่แล้วค่ะ ดีเจแมพ วงศธร ควันธรรม ทายาทนักจัดรายการวิทยุชื่อดัง อย่างน้าหมึกวิโรจน์ควันธรรมนั่นเอง แต่กว่าเขาจะมาเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเหมือนวันนี้ ใครจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นการเป็นดีเจของหนุ่มคนนี้ เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม ด้วยการจุดประกายความคิดของคุณครูที่ทำให้เขาได้ก้าวเข้ามาเดินอยู่บนเส้นทางสายนี้ และในวันนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะนำความสำเร็จกลับไปมอบให้กับคุณครูทุกท่าน ที่เคยช่วยกันขัดเกลา ชี้แนะ และส่งเสริมจนเขาได้ดีอย่างทุกวันนี้
สวัสดีครับผมแมพวงศธรควันธรรมนะครับวันนี้ที่จะกลับไปโรงเรียนสาธิตประสานมิตรนะครับก็เป็นโรงเรียนที่ผมได้เรียนมาตั้งแต่ตอนมัธยมต้นนะครับมาจนถึงมัธยมปลายประมาณม สี่ ใช่แล้วผมก็ออกไปนะฮะวันนี้ครับคุณครูที่แมพจะได้ไปหาเนี่ยคนแรกเลยที่นึกถึงเนี่ยนะครับก็คือคุณครูป้อมครับคุณครูป้อมเนี่ยเป็นคุณครูคนแรกเลยนะผมจำได้ตอนนั้นที่ผมได้เข้าไปที่โรงเรียนสาธิตเนี่ยแล้วก็ได้ไปเจอนะครับก็เป็นคุณครูแนะแนวด้วยก็เป็นคุณครูที่มีวิธีการสอนมีวิธีการคุยกับลูกศิษย์ที่สนุกสนานมากเป็นแบบเป็นคุณครูรุ่นใหม่เป็นคุณครูวัยรุ่นมากๆนะฮะก็เลยทำให้รู้สึกสนิทกับครูป้อมมากนะครับอีกหนึ่งคนครับก็คือคุณครูระวีวรรณครับเป็นครูฝ่ายแนะแนวรู้สึกว่าตอนนั้นจะสอนภาษาอังกฤษด้วยมั้งแต่ด้วยความที่คุณครูเขาเป็นคุณครูที่เฮี้ยบมากตอนนั้นผมเนี่ยมีปัญหารบรากันเรื่องของการตัดผมมากก็เป็นคุณครูที่มักจะจำได้ในใจเลยว่าโอ้โหครูระวีวรรณเนี่ยเฮี้ยบสุดๆฮะอีกหนึ่งคนครับคนนี้นี่จริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่ผมก็รู้สึกปลื้มเขาอยู่เพราะว่าเป็นคุณครูพละนะฮะแล้วก็เป็นคุณครูฝ่ายปกครองด้วยชื่อว่าคุณครูทัศน์นะครับซึ่งมี character ที่ชัดเจนมากแนวสุดๆครับตัดผมม้านะฮะแล้วก็ไว้เครานิดนึงแล้วก็ขับรถจี๊ปด้วยนี่คือภาพที่ผมจำได้แบบติดตามากเดี๋ยววันนี้จะไปดูด้วยว่ารถจี๊ปมันอยู่หรือเปล่าจะขอขับหน่อยหรือจะขับให้ครูนั่งดีเดี๋ยวไปหาคุณครูกันเลยดีกว่าครับ
เป็นเวลากว่า สิบแปด ปีแล้วที่เขาไม่ได้กลับไปที่โรงเรียนและพบคุณครูที่ผูกพันและประทับใจ วันนี้จึงเป็นวันพิเศษสำหรับเขาที่จะได้กลับไปพบครูอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าก็ไม่ได้ไปมานานมากแล้วอะแล้วก็จะได้ไปเจอกับคุณครูสามคนที่เราก็เคยได้เรียนมาด้วยเนี่ย มันก็ยิ่ง แหม น่าสนุกแน่ๆวันนี้
ขอให้ไปประชุมพร้อมกันนะคะ ที่ห้องเรียนรวมสองชั้นแปดในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ยินประกาศนะครับ อาจารย์สุนันทาพลับแดงจะให้นักเรียนม หก ไปประชุมกัน อ้าวอาจารย์ป้อมนี่ครับแหมงานยุ่งตั้งแต่วันแรก รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเทอมวันแรกเลยนะครับ
ครูท่านแรกที่เขาคิดถึงและไม่เข้าพบไม่ได้นั่นก็คือ ครูสุนันทาพรับแดง หรือครูป้อม เพราะครูป้อมเป็นผู้จุดประกายให้เขาได้ก้าวมาสู่การเป็นดีเจในปัจจุบัน ซึ่งการมาพบครูในครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเขาอยากให้ครูป้อมประหลาดใจ โดยได้วางแผนเอาไว้ว่า
และสำหรับวิธีการนะครับที่เราจะเข้าไปหาคุณครูป้อมเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ทีมงานเนี่ยเข้าไปเหมือนจะไปสัมภาษณ์คุณครูก่อนนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต่อสายโทรศัพท์เข้ามาหาผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะโทรคุยกับครูป้อม ระหว่างที่คุยกันเนี่ยคือตอนนี้คุณครูป้อมยังไม่รู้ครับว่าแมพจะมาหาคุณครูนะครับ ก็แค่รู้ว่าทางทีมงานเนี่ยจะมาสัมภาษณ์ครูป้อมยังบอกโอ้โห ถ้าเองมาด้วยเนี่ยต้องสนุกแน่เลยนะ แต่ว่าผมก็บอกว่าผมคงไปไม่ได้ครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะค่อยๆโทรคุยเข้าไป แล้วก็ไปจ้าเอ๋คุณครูครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับแมพรายการลูกศิษย์คิดถึงครูนะครับตอนนี้สัมภาษณ์ครูป้อมอยู่อะครับเดี๋ยวเอ่ออยากให้ให้แมพเอ่อเรียนสายกับครูป้อมนิดนึงแล้วก็จะเก็บภาพไปด้วยอะครับสักครู่นะครับ
ครับผม อ่าอ่าเดี๋ยวให้ผมคุย ได้เลยครับ ได้ครับโอเคครับ
ครับผม โทษนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลแมพ
ครับ สวัสดีครับครูป้อม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ยุ่งไหมครูป้อมวันนี้ทำอะไรอยู่สอนอยู่ปะครับ
อืม โอ้วันนี้ยุ่งมากเลยมันเปิดวันแรกนะแมพ
อ๋อ เปิดวันแรกเหรอครับ
ตอนเช้าอืมใช่ตอนเช้านิสิตก็มาเรียนตอนแรกคุณนึกว่าเขาจะไม่มาใช่ไหมปรากฏว่ามาครูก็เลยต้องสอนนิสิตตั้งแต่เช้าเลย
อ๋อ ที่จะมาช่วยสอนใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่คือเขาต้องเรียนกับครูสองคอร์สตอนตอนภาคหนึ่งคอร์สหนึ่งภาคสองคอร์สหนึ่งอาจจะเป็นว่าครู
ฮะ ครับ อ๋อ ครับก็แล้วไงต่อคุณ
<laughs> มาเล่นเร็วๆมาเลยอาจจะ เร็ว กอดกันที
แหม
อี
สวัสดีครับ
หนึ่งปงหนึ่ง
แหม
นั่งนั่งนั่ง
ยังสาว สาวซิ่ง
ไหนบอกไม่มาไง
มาสิไม่มาได้ไงเราเถอะ
ก็บอกรายการบอกว่าแมพไม่มา ตอนแรกบอกแมพไม่มาครูก็เลยบอกเอ๊ะคุยเรื่องอะไรแมพดีบอกว่าถ้าแมพมาด้วยมันจะได้คุยนึกออกใช่ป่ะ
ใช่ก็
อืม
แหมไม่มาหาครูได้ไงเนี่ย ถ้าจะพูดถึงครูป้อมนะครับครูป้อมเป็นเป็นคุณครูที่พลังเยอะมากแล้วก็จะมีเนี่ยมีวิธีการพูดที่ผมว่าวัยรุ่นน่ะแล้วก็คุยกับเด็กๆผมว่าเด็กๆจะชอบครูอ่ะเพราะว่าคุยกันแล้วสนุกคุยแล้วมันแบบเป็นกันเองมากแล้วแล้วมีอะไรเราก็มักจะมาปรึกษาเพราะว่าครูก็เป็นครูแนะแนวก็จะมีวิธีคิดแบบเอ้ยลองอย่างนี้สิลองทำอย่างนั้นสิ
อ่า อืม อืม แล้วก็เป็นลูกศิษย์ครูก็กล้าหน่อย
สมัครใจ อ่า กล้าหน่อยนะกล้าหน่อย
แต่คำนี้จะติดปากเลยก็กล้าหน่อยก็กล้าหน่อยผิดถูกช่างมันลองก่อนลองก่อนลองก่อนถามตัวเองก่อนทำได้หรือเปล่าลองทำถ้ายังไม่ลองทำอย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ก็จะพยายามอย่างเงี้ยปลุกเร้าให้รู้สึกตลอดเวลาว่าเฮ้ยยังมีอะไรดีในตัวอีกตั้งเยอะเอาสิพยายามสิอีกหน่อยสิจะอย่างนี้ตลอดจะอย่างนี้ตลอดอืม
อืม อืม ฮะ เมื่อกาลครั้งหนึ่งนะครับผมก็เคยได้รับการเชื้อเชิญจากครูป้อมนะครับจิกมาดีกว่านะฮะมามาเป็นลีดโอ้โหเป็นลีดด้วยแล้วเพิ่งตอนนั้นมมสองครับ
จิกจิกจิก อ่า ใช่ใช่ใช่
มาเป็นลีดรู้สึกจะเป็นงานที่รวมเหล่าโรงเรียนสาธิตนะครับมาเจอกันครูป้อมเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบคนคุมใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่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 คุมกองเชียร์คุม leader อะไรเงี้ยซ้อม leader ขอขยายรุ่นนี้แสบมาก
ใช่ปะครับ
แสบกลางคืนก็บอกว่า นอนแต่หัวค่ำนะ ใช่ไหมนอนแต่หัวค่ำเพราะว่าไม่มีที่เที่ยวอะไรที่ไหนหรอก
เออ
อาจารย์เดี๋ยวเราหายไปแป๊บหนึ่งหิวเดี๋ยวไปกินลูกชิ้น
คือลูกชิ้น
ทำไมนานมากว่าลูกชิ้นลูกชิ้นนี่คือตีไปตีสนุก
อ๋อไปเล่นสนุก
แล้วก็หลังจากรุ่นนี้แล้วก็ไม่เอาเด็กอีกเลย
อ๋อคือตอนนั้นเนี่ยผมมสองคือเอารุ่นเด็กๆมาแต่พอหลังรุ่นผมแล้ว
ใช่ หลังจากไม่เอาอีกเลย
บรรลุแล้วพอเถอะไอ้พวกนี้
เข็ด รู้สึกเราเนี่ยจะได้ไม่กี่เพลงอยู่มั้งพอแล้วคือมากกว่านี้เละ เละเอาเอาที่แม่นๆได้อยู่ไม่กี่เพลง
ก็มีเป็นพิธีกร
เออเนี่ยวีรกรรมที่เล่าที่เล่าวีรกรรม
ฮะ
เล่าวีรกรรมพิธีกรเล่าเองเล่าต่อ
รู้สึกว่าตอนนั้นผมหายไปไหนไม่รู้แวบหนึ่งแล้วก็ป่า
อ่า ไปเล่นบอลไงเตะบอล เตะบอลถอดสูททิ้งไว้ก็บอกคิวนี้นะเอาคิวนี้ของพี่เขาคิวนี้นี้คิวนี้เรานะดูเลยนะดูนะรายการนี้รายการนี้อย่าไปไหนนะมาอยู่ใกล้ๆ
โอ้โหกูจำได้
พอถึงรายการนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรายการเราแล้วต้องมา
ครับ
ก็จะสลับกันมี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 พิธีกรอยู่สามคู่นะเขาคนหนึ่งในคู่นั้นนะครับเป็นพิธีกรที่เด็กที่สุดก็คือคู่กับน้องป่าน
อืม ฮะ
เหลือแต่สูททิ้งไว้เฮ้ยพิธีกรไปไหน
อ้าว ตัวมันหาย
จะหมดรายการแล้วเอาทำยังไงไฟดับแล้วพิธีกรจะต้องขึ้นแล้วเอาทำไงน้องป่าน อาจารย์คะป่านจำได้ค่ะน้องป่านจำอะไรได้จำสคริปต์ของแมพได้แล้วป่านทำไงเดี๋ยวหนูขึ้นเองค่ะน้องป่านขึ้นไปคนเดียวโซโล่คนเดียวหมดเลยแมพกลับมาปุ๊บไม่ฟังเสียงเลยตีเลยค่ะในตีข้างเวทีเลยโกรธมากโกรธมากวันนั้นสอนเลยสอนว่าไงบอกว่า ไม่ว่างานเล็กหรือใหญ่
อือฮึ
รับผิดชอบอะไร
ครับ
ต้องทำให้ได้เข้าใจไหม
อืม สะเทือนใจเหมือนกันนะครับตอนนั้นตกใจครับแบบอุ๊ยตายแล้วเราเราทำให้แบบเหมือนคิวเขารวนแล้ว คนอื่นก็จะต้องมารับผิดชอบแทนเราไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเป๊ะละชีวิตในการทำงานอะไรมันก็จะต้องชัดเจนมากกว่านี้ก็เข้าใจแล้วครับว่าเวลาทำงานเนี่ยมันจะต้อง รับผิดชอบไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ต้องให้มัน
อืม
ชัดเจนนะก็ได้มาเจอครูป้อมวันนี้ผมยังรู้สึกว่าครูป้อมยังมีพลังในตัวเองเหมือนเดิมเลยแต่ว่าก็อยากให้ครูป้อมก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าดูท่าทางงานเยอะก็อยากให้ครูป้อมดูแลสุขภาพครับครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่สิ่งประดิษฐ์กระติบมันก็ใส่ข้าวเหนียวอาจจะไม่ค่อยได้ครู
กระติบข้าวเหนียว อะไรอ่ะ ในเล่านี้อะไรอ่ะ
อ่าครูครูลองเปิดครูลองเปิดดูเลยอันนี้ครูป้อมนะฮะ
ใช่ใช่
อ่าครูป้อมเปิดมาอีอีอ่ะครูบอกอี
อีอะไรอ่ะ อุ้ยใช่ที่ครูบอกว่ะใช่ที่ครูบอกว่ะ
ใช่แล้วผม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
คือ ตอนนี้ผมก็ทำงานก็เป็นดีเจใช่ไหมแล้วก็เป็นพิธีกรแต่คิดว่าอยากจะเลือกเพลงมาให้ครูได้ฟังครับก็เป็นเพลงที่ผมว่าครูฟังแล้วน่าน่าจะเพลินๆน่าจะชิลน่าจะชิล
อืม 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 ครูว่าแมพโตแล้วแมพดูแลตัวเองได้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ครูเป็นครูนะยังไงครูต้องสอนอยู่ดี
ครับ อืม
อยากให้แมพเนี่ยรู้ว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่เวลาไหนแค่นั้นเองอะ
อืม
ถ้าแมพแมพตัดสินใจได้ว่าตรงนี้ต้องทำก่อนขอให้แมพเนี่ยเลือกสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งที่อยากทำเสมอแค่นี้แมพ
อืมอืมโอ้โหนี่
เอาแค่นี้พอ
นี่อึกมากเลยชัดเจนมากเลยมัน
ใช่ไหมมนุษย์เรามันชอบทำสิ่งที่อยากทำก่อนไงใช่ไหมถ้าแมพเลือกได้ตรงนี้ต้องทำนี้อยากทำแล้วแมพตัดใจอ่ะเอาสิ่งที่ต้องทำมาทำก่อนนะ
ฮะ เอาความอยากเนี่ยเถิบไปก่อนเอาเอาที่มันจะมัน
เออแค่นั้นแค่นั้นเองแมพ
ครับ
แค่นั้นน่ะ
และสิ่งที่เขาอยากนำไปมอบให้ครูในวันนี้ก็คือ การจัดรายการและมอบเพลงพิเศษเฉพาะครู โดยบันทึกลงในแผ่นซีดี
แล้ววันนี้นะครับรายการลูกศิษย์คิดถึงครูเนี่ยก็ได้พาให้แมพกับครูป้อมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้แมพก็เลยทำซีดีมาให้ครูป้อมด้วยเอาไว้ฟังเพลินๆนะครับครูครับ กลับบ้านแล้ว ไมเคิลบูเบลครับเพลงนี้ Home ใช่เพลง Home
โฮม
เพลงนี้ดังเพลงนี้ดัง
Some people live just for the fame. เอ๊ะเลือกเพลงถูกใจ โอ้เลือกเพลงถูกใจ
เดี๋ยวจะโทรมาถามครับความคืบหน้าว่าชอบเพลงไหนพิเศษมา
โอเค โอเค รอบชอบชอบ
เดี๋ยวจะได้มีเวอร์ชั่นต่อมาได้อีก
ด้วยความยินดี <laughs> ยินดียินดี
ขอบคุณมากครับคุณป้อมครับ
ชอบมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ดีใจมากค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราคิดถึงเขาอะนะเวลาได้ยินข่าวเกี่ยวกับลูกศิษย์เนี่ยแล้วก็ดีใจที่ลูกศิษย์ได้ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเขาอยากอยู่วงการดนตรีเขาก็ได้อยู่วงการดนตรีเขาได้เป็นดีเจเพราะ ด้วยทักษะโดยความสามารถของเขา
และนี่ก็คือสนามกีฬานะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยเป็นสนามกีฬาเท่าไหร่ เพราะว่ากำลังบูรณะกันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงบริเวณตึกทางด้านนู้นเนี่ยก็เป็นตึกมต้นครับ ตอนนั้นประมาณมสองจำได้นะ ชั้นสองนี่เลยเนี่ย คือเวลาครูรวีวันเดินมาเนี่ย ก็จะต้องหนีกัน เพราะว่าอุ๊ยครูจะมาตรวจผมแล้ว แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตรงชั้นดาดฟ้าครับ ตอนนั้นคือชั้นดาดฟ้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเหมือนห้องซ้อมดนตรีครับ มีงานโรงเรียนกัน ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่จำได้ สนุกมากนะตอนนั้น
คุณครูอีกท่านที่เขาผูกพันและสนิทสนมเป็นอย่างมาก เพราะเป็นครูประจำชั้น และเป็นที่ปรึกษาซึ่งเขาสามารถปรึกษาได้ทุกๆเรื่อง นั่นก็คือ ครูพัชราเทนสิทธิ์
<laughs> นี่คือ คุณครูพัชรานะครับ อาจารย์พัชรา นี่ก็เป็นคุณครูประจำชั้นนะครับเอ่อตอนผมมสองนั่นเอง โอ้โห
สุดยอด
ตอนนั้น <laughs> เป็นที่ปรึกษาด้วย มีเรื่องคับข้องใจเยอะ
กับอาจารย์ระวีวัน
อาจารย์ระวีวัน เห็นไหม ตอนนั้นเรื่องเรื่องที่คุยกับคุณครูจำได้ไหมเรื่อง
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องระเบียบวินัย
ระเบียบวินัย
โดนแต่อาจารย์ฝ่ายปกครองเนี่ยเรียกเป็นประจำเหมือนโดนจับผิด
ใช่
อ่า
เรื่องทรงผมเรื่องอะไรก็แบบไม่รู้จะไปคุยกับใครดีก็เลยมาคุยกับครูประจำชั้น แล้วก็สนิทกันอยู่แล้วตอนนั้น
แต่บางทีแมปเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำนะแต่ว่าอยู่ในกลุ่มนั้น
ผม ใช่ใช่คือผมไม่เป็น
โดนทั้งกวนเลยโดนไปหมดเลย
ลากกันไป แล้วสมมติพอเพื่อนโดนปั๊บเนี่ย
ลากกันไป
เราก็เลยต้องแบบ แสดงความเป็นแบบว่าหมู่คณะไงรักเพื่อนก็เออก็ต้องไปดิ
ใช่รักเพื่อน โดนก็โดนไปด้วยใช่
นั่นแหละฮะ
อืม
แต่ตอนนั้นผมเรียบร้อยนะจริงๆอาจจะว่าไปผมเป็น
ก็รู้สึกจะเรียบร้อยที่สุดในกลุ่มแหละ
นี่
นี่
เห็นไหมฮะ <laughs> แล้วตอนนี้คุณครูสอนภาษาไทยเหมือนเดิมไหมครับ
<laughs> สอนภาษาไทยเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาสอนมปลายมสี่
อืม อ๋อที่ประทับใจในครูพัชราชัยเชื้อไม่ใช่นะฮะก็
อ่า
ก็คงเป็นที่ปรึกษานี่แหละที่ที่คุยได้เป็นอาจารย์ประจำชั้นด้วย และเป็นอาจารย์แบบที่ปรึกษาคุยได้ตั้งแต่เรื่องเอ่อเรื่องระเบียบวินัยเรื่องทรงผมเรื่อง
อืม
อาการอึดอัดใจไปจนถึงเรื่องแบบว่าความรักด้วยนะตอนนั้นก็เนี่ยแหละครับประทับใจมากๆครับ
อืม คือเด็กเนี่ย ในในรุ่นเดียวกันเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับเขาแล้วเราสอนในระดับมสองเนี่ยมานานตอนนั้นมานานก็รู้ว่า เด็กเนี่ย ชอบแบบไหนเวลาเราคุยกับเขาแล้วปรึกเขาปรึกษาเราเนี่ยเราจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในวัยเดียวกันคุยกันได้เปิดเผยกันได้
อืม อืม
แล้ว แล้วที่เขาเปิดเผยเนี่ยเราก็จะเก็บเอาไว้นะเราก็ไม่ไปเที่ยวโพลธนาบอกต่อเด็กก็จะไว้ใจเราแล้วก็จะมาพูดคุยกับเราใช่ไหมเอออย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่ เล่าให้ครูฟังเถอะนี่
ใช่นั่นน่ะนี่คุณเพิ่งออกอากาศนะเนี่ยคุณไม่เคยเล่าเลยนะเรื่องเธอ
โอ้โอ้โห
<laughs>
<laughs> ก็คงจะไม่ฝากอะไรก็เป็นห่วงครับอยากให้คุณครูแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นมีพลังเยอะๆในการสอนนักเรียนทั้งหลายครับ
ค่ะ
ครับเป็นห่วงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับผม
และคุณครูอีกท่านที่เขาจะไปพบ นั่นก็คือ ครูระวีวรรณกนิษฐานนท์ครูฝ่ายปกครอง ที่ในอดีตนั้นต้องคอยดูแลระเบียบวินัยของเขาและเพื่อนๆเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องทรงผม จนมีวีรกรรมเป็นที่ทราบกันดีของครูและนักเรียนในช่วงนั้น และในวันนี้เขาจะเข้าไปพบครู และทำให้ครูต้องประหลาดใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกำลังจะทำบอร์ดนะครับเพื่อจะไปหาคุณครูระวีวรรณนะครับหรือว่าครูวินั่นเองเดี๋ยวถ้าเกิดคุณครูเห็นบอร์ดพวกนี้นะครับผมว่าต้องจำได้อย่างแน่นอน
หลังจากที่ได้ตระเตรียมการเซอร์ไพรส์ให้กับครูระวีวรรณเป็นที่เรียบร้อย เขาก็ได้ให้ทีมงานทำทีเป็นเข้ามาสัมภาษณ์ให้ครูพูดถึงแมพ โดยที่ครูก็ไม่ทราบว่าเขาได้มาดักรอเซอร์ไพรส์อยู่หน้าห้องแล้ว
โอ้
เนนแมป คิดถึงครูวิ <laughs> ตายแล้วครูไม่ได้เจอนานมาก
ดีใจจริงๆเลยที่เห็นแมปนะลูก
ดีใจมาก ครับ <laughs>
เห็นแมป เห็นแมปในทีวีอะ
ครับผม
ตอน Channel V อะ
อ๋อฮะ
ครูแบบชื่นใจมากเลยอะ
ฮะ
แมปก็รู้ว่าตอนอยู่โรงเรียนอะแมปจะเจอครูส่วนใหญ่จะที่ไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมแต่แต่ครูมองแมปแล้วว่า แมปจะต้องไปรอด
<laughs> ครับ
เพราะ มีคุณมือ
มี <laughs> มีพ่อด้วยนะ
<laughs> ถ้าเห็นถ้าแมปแล้วนึกถึง
ต้องต้องขอโทษคุณครูด้วยนะสมัยก่อนผมนี่แบบอื้อหือเต็มที่ผมมากเลยนะ
หายโกรธครูแล้วเหรอไม่โกรธครูนะ
<laughs> หายแล้วไม่ก่อนแล้ว
แต่ครูเข้าใจนะแต่ครูเข้าใจนะว่าครูอะทำร้ายจิตใจวัยรุ่นไปหน่อยนึง
โอ้โห คุณผู้ชมครับเมื่อตอนที่ผมเดินเข้าไปจะรอพบกับครูวิเนี่ยนะครับที่ผมชูป้ายขึ้นมาว่าเนนแมปคิดถึงครูวิเนี่ย เนนแมปเนี่ยจริงๆมีที่มาไม่ใช่ตอนดีนะตอนนี้จริงๆน่าจะเป็นทิศแล้วเพราะว่าบวชมาแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวคุณครูเล่าเองดีกว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะ
ได้ได้ เหตุการณ์ที่เด่นชัดแล้วก็เป็นที่ฮือฮาในโรงเรียนนะคะก็คือเนนออกมาจากวัดนะคะ
เนี่ยมาจากว่าก็คือหัวเหน่งกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะเนนออกมาจากวัดเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นที่จดจำของอาจารย์หลายๆท่านได้อะนะคะ
อือฮึ
skinhead โรงเรียนนี่ก็ไม่ให้ skinhead นะคะ
อ๋อจริงๆคือห้ามห้าม skinhead
ห้ามจ้ะลูกเออ
อ๋อเหรอฮะผมก็ไม่รู้
ใช่ ครับ
ผมก็คิดว่าคุณครูเนี่ยอยากจะได้ผมสั้นๆพวกเราเองนะครับก็ได้ประชุมกันแล้วว่าเก้าประมาณ เก้าถึงสิบ คนเลยประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไถให้หมดเลยยุคนั้น skinhead กันก็เลยแบบไถกันจนแบบว่าเนียนเลยสั้นกว่านี้นะฮะสั้นแบบว่าติดเลยครับก็เลยแบบว่าอ๋อคุณครูอยากได้สั้นๆนะครับนี่ไงครับเราตัดสั้นๆมาให้คุณครูแล้ว
โอ้ย ครูเพิ่งรู้ความในใจของเราวันนี้เองนะเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอ นี่เปิดใจมาเปิดใจฮะ
แล้วสิ่งที่ครูติดอยู่ใจอยากจะถามมาเลยว่า ถ้าวันนั้นน่ะ คนเดียวอ่ะ
ครับ
จะเป็นเณรออกมาคนเดียวหรือเปล่า
เออก็ไม่แน่เหมือนกันคือตอนแรกเนี่ยมันเกิดอันนี้คือเบื้องหลังนะคุณครูที่ร้านตัดผมเนี่ยบิ้วกันก็แบบเออปลุกปลุกระดมกันกล้าไหมล่ะเอาเลยไหมอ่ะบอกเอาดิถ้าถ้าถ้าตัดนายตัดด้วยว่าตัดด้วยงั้นตัดกันหมดเลยนั่นแหละครับ
อืม อืม แล้ว
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นทรงผมที่เรียบร้อยมากนะผมว่า
ครูคิดนะคงไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าเอ่อฝ่าฝืนอะไรครูหรอกครูก็คิดยังไงก็เด็กกันนะ
ใช่เพราะคุณครูก็ไม่ค่อยได้ตั้งใจหรอกตอนนั้นนะฮะให้เรานั่งคุกเข่านะแล้วก็ตัดผมเลยอย่างนี้เนี่ย
ไม่ต้องเสียตังค์ไงลูกใช่ไหมเอ
<laughs>
อครูกลัวหนูไปเสียตังค์ไงลูก
โถ
เออ
แต่ณเวลานั้นผมว่าไม่ค่อยมีใครอยากอยู่ในระเบียบหรอกครับมันจะต้องมารู้สึกตัวในเวลาที่วันที่เราจบมาแล้วนั่นเองวันนี้อย่างวันตอนที่ผมเจอครูเลยยังเข้าไปแบบว่าขอโทษด้วยนะวันวันนั้นที่ผมแบบว่าเต็มที่กับคุณครูไปมากไปหน่อยนะฮะ
ครูอยากจะบอกให้ให้แมพรู้ว่า
ครับ
การที่แมพนึกถึงครูซึ่งอาจจะไม่ได้สนิทมากแต่ว่า จะจะจำครูได้ในในในตอนนั้นคือขัดใจ
ใช่
แต่โตแล้วมานึกถึงครูเนี่ยครูอยากให้แมพรู้อะนะแล้วก็ถ้าเป็นเด็กคนอื่นที่ครูอาจารย์สอนเนี่ยเพียงระลึกถึงนิดนึงเนี่ยมัน มันเหมือนเติมพลังแล้วก็
อืม
ทำให้ครูตื้นตันแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สูญเปล่า แล้วก็หวังว่า สิ่งดีๆเหล่านี้ที่อยู่ในตัวแมพเนี่ย มันมันมันจะออกไปอีกแล้วบอกเลยว่าครู ครูตื้นตันแล้วก็ มีความสุขที่ได้เห็นแมพ มาถึงตรงตรงนี้นะ
ขอบคุณมากครับ
ทั้งๆครูไม่ใช่เป็นแม่นะลูก แต่แบบว่า
<laughs> ยังไงครูก็เคี่ยวเข็นมาขอบคุณมาก
สิ่งที่แมพแบบนึกถึงครูเนี่ยครูครูขอบใจแมพจริงๆ
ฮะ ครับ
แล้วครูก็จะจะต้องสอนลูกศิษย์ของครูต่อไปแบบนี้
ฮะ
กอดที
ก็ วันนี้นะครับแมปก็เลยมีของอยากจะนำมาให้ครูวิด้วยนะครับก็รู้มาว่าครูวิเนี่ยเป็นคนชอบสีเขียวชอบปลูกต้นไม้นะครับผมก็เลยมี ต้นไม้จิ๋วๆมาให้ครูวิด้วยนะครับ ก็คือต้นโมกนั่นเองนะฮะหลังจากที่ผมได้เพาะบ่มเป็นอย่างดีนะฮะตอนนี้ก็มีดอกมาจิ๋ว
มีดอกด้วยจิ๋วแต่แข็งแรง
ๆจิ๋วจะแข็งแรงนะครับ
นะคะถ้าดูแลเขาถูกวิธี
อืม
นะคะ ก็เหมือนกับเด็กๆค่ะ
นี่นี่
อ่านะคะ
เข้าเรื่องได้นะ
เด็กๆเนี่ยจริงๆเลยค่ะต้นไม้แต่ละแต่ละแบบเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรง ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางต้นเนี่ยไม่ต้องรดน้ำมาก นะคะก็จะเจริญบางต้น ต้องน้ำเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ
อื ม
นะคะเข้าใจในในต้นไม้แต่ละประเภท
ครับ
แล้วต้นไม้เหล่านี้ก็เจริญเติบโตต้นใหญ่นะคะหรือต้นเล็กมันก็จะสามารถ support ไปด้วยกันได้นะแล้วมันก็จะเป็นสวนที่สวยงามซึ่งคนปลูกเนี่ยก็จะภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นใจกับ
อืม
ต้นไม้ที่เราได้ดูแลมากับมือ
อ๋อผมรู้แล้วจริงๆคุณครูเนี่ยชอบต้นไม้แล้วก็ตัดแต่งต้นไม้ก็เลยไปตัดผมเด็กๆด้วยนี่เองมีที่มาอย่างนี้ครับ
<laughs>
และครูท่านสุดท้ายเป็นครูที่เขาประทับใจในความคิดและบุคลิกภาพของครูเป็นพิเศษ นั่นก็คือ ครูทัศน์พรหมปัทมะ
ดูดิดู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 สไตล์ดูสไตล์ครู นี่ ดูวิธีการนัดโอ้โหผมนึกว่าเป็นศิลปิน เหมือนศิลปินวาดรูปไหมฮะดูนะโอ้โห นี่แหละครับแนวตัวพ่อของจริง ใครจะตายก่อน ผมอยากตายก่อนครับครูครับ ขอตายก่อนได้ไหมครับโอ้โห ครูทัศน์สวัสดีครับ คุณครูกำลังจะเล่นอะไรกันครับเนี่ยใครจะตายก่อนผมเลยมา
กำลังจะสอนกำลังจะสอน
กำลังจะสอนจะบอกใครจะตายก่อน
เป็นความลับราชการเปิดเผยไม่ได้ความลับราชการเปิดเผยไม่ได้
เรารับราชการ ครูทัศน์เป็นคนยังไงเหรอครับเป็นคุณครูยังไงในสายตาผมเป็นครูที่มันมากผมว่าเป็นครูที่แนวอ่ะดูจากสไตล์การแต่งตัวแล้วแบบชัดเจนแต่ก่อนจะต้องมีรถจี๊ปหนึ่งคันครับรถจี๊ปด้วยแล้วก็เวลาวิธีการสอนของครูจะสอนมันๆมากเมื่อกี้คงจะเห็นไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวนี้ครูถามหน่อยว่าเด็กรุ่นก่อนๆถ้าย้อนกลับไปกับรุ่นปัจจุบันนี้ความซ่าความอะไรเป็นยังไงบ้างครับครู
เอ่อตอนนี้ เด็กรุ่นใหม่น่าเป็นห่วงกว่า
น่าเป็นห่วงกว่าครับครู
เพราะว่าสังคมครอบครัวไม่ได้ไม่ได้ดูแล
อืม
สังคมทุกครอบครัวไม่ได้ดูแล
ครับ
แล้วก็ให้ครูดูแลการดูแลที่จะใส่ใจเหมือนสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันน้อยลง
อ๋อ
แล้วครูวิชาครูก็ถูกเบียดบังไปเยอะ
อืม
สมัยครูเนี่ยวิชาครู สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวนี้เท่าที่ตามเรื่องเนี่ยวิชาครู สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไปเน้นวิชาการ
เอาเอาแล้วนอกนั้นเป็นวิชาการเอาแล้ววิชาครูกับวิชาการจริงๆต่างกันยังไงคุณครู
ใช่ ต่างกัน
ครับ
วิชาการคือเอาง่ายๆพละเนี่ยเอาอย่างพละเนี่ย
บทเรียนอ่า อ่าฮะ
พละนี่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าสอนกีฬาเนี่ย
อืม
จะให้เด็กเล่นไงให้ปลอดภัย และขณะที่สอนเด็กปลอดภัยเนี่ยจะสอดแทรกอะไรจริยธรรมคุณธรรม
อื
การมีระเบียบวินัย
ม ครับ
แต่นี่ไม่ถ้าฟุตบอลเล่นฟุตบอลไงให้เก่ง
อ๋อมันจะเป็นเรื่องเก่ง
เตะยังไง อ่าแต่เมื่อการสอดแทรกว่าเล่นฟุตบอลแล้วจะ
น้ำใจนักกีฬาเลย
น้ำใจเนี่ยยังไงไม่ค่อยสอดแทรก
ครูทัศน์ไม่ชอบให้เด็กเรียกว่าอาจารย์ทำไมอ่ะผมเป็นครูครูจะบอกตลอดเลยเพราะอะไรครับ
ครูเนี่ย ไม่ได้ให้ความรู้อย่างเดียว ครูต้องดูแลทุกเรื่อง
ฮะ
ทั้ง อารมณ์สังคมทั้งศีลธรรม
ครับ
แต่อาจารย์เนี่ยให้ความรู้อย่างเดียว
นี่คือในความคิดของครูนะครับเป็นแบบนี้
และอาจารย์เนี่ยต้องได้ตังค์
ถ้าอาจารย์ต้องได้ตังค์
ต้องได้ตังค์
เอาแล้วครูไม่ได้ตังค์
แค่ใบหวย เขาเรียกอะไร
ก็เป็นอาจารย์
อ่า
ถ้าใบหวยมาครูหวยไม่มีว่าอาจารย์
ไม่มีไม่มีแล้วทำไมทหารมีครูฝึก
ทหารมีครูฝึก
อ่า
อ่า
ทำไมเขาไม่เรียกอาจารย์ฝึกเพราะว่าครูเนี่ยเขาดูแลหมดเลยตั้งแต่การเข้าอยู่การนอนการเป็นอยู่
อืม ครับ
ใส่ใจทุกเรื่องเพราะเราเพราะเราไม่ได้สอนวิชาการเดียว
อืม
เราให้ความรู้ให้ความรู้สึกและสอนให้เขาเป็นคนดีในสังคม นั่นคือหน้าที่ครู
ถึงจริงๆผมกับครูทัศน์เนี่ยไม่ค่อยได้ผูกพันกันมากนะแต่ผมเห็นแล้วคือผมจำได้ตลอดอ่ะคือครูทัศน์ก็เป็นแบบเนี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะนำสิ่งของมามอบให้ครูด้วยครูก็เปรียบเสมือนกับเรือนะครับ
ครับ
ที่จะนำพาลูกศิษย์ให้ไปถึงฝั่งฝันอันนี้มาเป็นแบบว่าโอ้โหเรือยาวเลยสุพรรณหงส์ครับก็ครูเปิดเองดีกว่าครับเอามาให้ครับผมว่าครูได้ใช้แน่
ขอบใจมาก โอ้โห
โอ้โห นี่ครูดูซะก่อน
โอ้โหรู้ใจจริงๆรู้ใจจริงๆ
อิงแลนด์เนี่ยนะอิงแลนด์เนี่ยนี่ของเก่าเลยนะฮะโอ้โห
โอ้สุดยอดชอบมากขอกอดที
นี่โอ้โห
ชอบชอบ
ชอบไหมชอบโดนโดน
ชอบถูกใจ
โอ้โห
ว่าเสียงดีด้วย ขอบใจมากๆเลย
ได้เลยครับคุณครูครับอืม
ลูกศิษย์คนนี้ฮะ
ครับ
คือที่ที่เคยเจอกันมาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผล ถ้าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยเขาเขาลุยเลยอ่ะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้วคุณพ่อก็น่ารักครอบครัวก็ดี
ครับ
วันนั้นก็ดีใจที่เขานึกถึงผม
ได้เลยครับครูครับ
ดีใจมากที่นึกถึงครู
ครับผม เรื่องของเอ่อครูทัศน์นะครับที่ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผมเนี่ยผมว่าคงจะเป็นเรื่องของความชัดเจนของครูแล้วก็มาตรฐานในการสอนที่ครูยังคิดว่าก็ยังไงก็จะต้องเป็นแบบนี้เกณฑ์อาจจะไม่ได้ยากสุดโต่งแต่มันก็ต้องยากกว่าในความที่เด็กจะทำได้นิดนึงเพื่ออะไรครับเพื่อที่ทำให้เขาต้องก้าวแล้วก็ต้องขวนขวายหน่อยซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมว่าครูทัศน์เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดด้วยครับขอบคุณมากครับครูครับ
ขอบใจมาก
ความประทับใจและความอิ่มเอมที่ได้หวนรำลึกถึงอดีตในวัยเรียนอีกครั้งในวันนี้ ก็คงจะเป็นความทรงจำที่คงอยู่ในใจของเขาไปอีกนาน
แหมวันนี้รู้สึกดีมากๆเลยนะครับได้กลับมาที่โรงเรียนที่เราเคยเรียนนะครับสาธิตประสานมิตรนั่นเองคือคุณครูทุกคนนะผมว่า อยากที่จะทำให้นักเรียนของเขาเนี่ยนะครับเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นเด็กที่ดีต่อไปในอนาคตแต่ว่าณเวลานั้นผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะฮะน้องๆทุกคนเองที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดกำลังเรียนหนังสืออยู่เองเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหไอ้เรื่องที่คุณครูต้องมาเคี่ยวเข็นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ชอบเลยมันไม่ถูกใจเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบเรื่องของการเรียนต่างๆนะครับแต่ว่าเนี่ยพอเวลาเราจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบนี้ก็เลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าคุณครูทุกคนนะครับหวังดีอยากที่จะให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละครับทีนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะสามารถเก็บเอาสิ่งดีๆไปได้มากขนาดไหนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยแมพต้องไปก่อนแล้วสวัสดีนะครับ